กราบสวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะฮะตัวตึงบอลเต็งนะครับผมแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับผมคืนวันเสาร์สุดเหงาใจที่ ยี่สิบสอง มีนาคมปี สองห้าหกแปด นะฮะค่ำคืนแบบนี้ผมหยิบมาฝากแปดคู่เช่นเคยนะครับแล้วก็จะเป็นในรายการของบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปแล้วก็ลีกบอลอังกฤษนะครับผมโดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นหน้าของเวลเปิดบ้านเจอกับคาซัคสถานและคู่ที่สองนะครับเช็คเปิดบ้านเจอกับหมู่เกาะแฟโรและคู่ที่สามลิกแนนสไตน์เปิดบ้านเจอมาซิโดเนียส่วนคู่ที่สี่นะครับผมมอนโตวาเปิดบ้านเจอนอร์เวย์คู่ที่ห้ามอนเตเนโกรเปิดบ้านเจอยิบรอลตาร์และคู่ที่หกอิสราเอลเปิดบ้านเจอเอสโตเนียส่วนคู่ที่เจ็ดก็จะเป็นหน้าของเล็กแฮมเปิดบ้านเจอกับสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้และคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะครับปีเตอร์บอโรเปิดบ้านเจอกับทางด้านของชาลตันแอตแลนติกนะครับ ส่วนกิจกรรมทายสกอร์นะฮะก็จะเป็นหน้าของคู่แรกกับคู่ที่สองนะครับผมสามารถเลือกทายหนึ่งคู่นะครับหรือว่าจะทายสองคู่เลยก็ได้นะฮะและถ้าหากว่าท่านใดอยากมาร่วมกิจกรรมนะครับก็สามารถแคปหลักฐานนะครับส่งมาที่ห้องอาหารของเราได้เลยนะฮะก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับในแอปตัว L สีเขียว ซี เค ห้าห้าห้า หรือว่า ซี เค ตองห้านะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยหรือว่าถ้าหากท่านใดหาผมไม่เจอนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงมาข้างล่างนิดเดียวก็เจอเลยนะครับและถ้าหากว่าท่านใดเลือกทายหนึ่งคู่ได้ถูกนะครับผมก็สามารถมารับใบแดงไว้ใช้ฟรีๆได้เลยนะครับคนละห้าใบแดงหรือว่าถ้าหากท่านใดทายสองคู่ถูกนะครับผมก็สามารถมารับใบเทาไปใช้ฟรีๆได้เลยนะฮะสองใบเทาเลยนะครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะและผมก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะฮะและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ มาครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะฮะแล้วก็จะอยู่ในรายการของบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับโดยจะเป็นหน้าของเวลนะฮะเปิดบ้านเจอกับคาซัคสถานในเวลาตีสองสี่สิบห้าแฮนดิแคปแรกนะฮะจะเปิดให้หน้าของเวลนะครับต่อที่สองลูกนะครับแล้วก็ราคาสองนะฮะไหลลงไปอีกหนึ่งกิ๊กนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ส่วนกำแพงสูงต่ำที่ สองจุดเจ็ดห้า ถึง สาม เมตรเลยนะครับ สำหรับคู่นี้จะเป็นการเจอกันในกลุ่ม J นะครับผมและแถม head to head ของคู่นี้ก็ยังไม่มีอีกด้วยนะครับซึ่งนัดนี้นะฮะก็จะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้พบกันนะครับผม ส่วนผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเวลนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง สี่ ครั้งเสมอ ห้า แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตูที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมแถม สิบ เกมวันนี้เข้าวินไปได้ถึง สี่ ครั้งเลยนะฮะวัดวาไปอีก สี่ ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปถึง ห้า ครั้งโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะครับก็สามารถเปิดบ้านชนะไอร์แลนด์ไปได้ถึง สี่หนึ่ง เลยนะฮะส่วนทางฝั่งของคาซัคสถานนะครับผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะครับชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะฮะเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก เจ็ด ครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ ศูนย์จุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตูที่ สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมแถม สิบ เกมวันนี้เข้าวินไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้งโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็สามารถเปิดบ้านชนะทางด้านของคูราเซาไปได้นะครับที่ สองศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเวลนะครับถือว่าอย่างตึงเลยนะฮะโดยห้านัดล่าสุดวันนี้นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงสามครั้งเสมอไปอีกสองครั้งโดยจะมีชนะฟินแลนด์นะครับที่ สี่หนึ่ง แล้วก็เสมอโปแลนด์ไปอีก ศูนย์ศูนย์ เสมอตุรกีไปอีก ศูนย์ศูนย์ นัดต่อมาก็ชนะทางด้านของมอนเตเนโกรที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของไอร์แลนด์เหนือไปได้อีก สี่หนึ่ง เลยนะฮะส่วนทางด้านของคาซัคสถานนะครับผลงานนอกบ้านถือว่าเละเหมือนเคยเลยนะฮะเสมอไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยจะมีแพ้อาเซอร์ไบจานที่ สามสอง แพ้สโลวีเนียไปอีก สามศูนย์ แล้วก็แพ้ออสเตรเลียที่ สี่ศูนย์ แพ้นอร์เวย์ไปอีก ห้าศูนย์ ถือว่าเละเลยนะครับส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะฮะก็สามารถบุกไปยันเสมอให้ทางด้านของโลโคโมทีฟทัดเคนได้ที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางด้านความพร้อมก่อนเกมนะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านเวลนะฮะนัดนี้จะไม่มีชื่อทางด้านของอารอนแรมซี่นะครับเฮลี่วิลสันอีธานอัมปาดู แล้วก็เวลเบิร์นะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของเบนเนนจอห์นสันนะครับเดนิเอลเจมส์แล้วก็มาร์คเฮลิสส่วนทางฝั่งทีมงานคาซัคสถานนะฮะตัวชูโรงของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อทางด้านของอัสคัสทากิเบอร์เกนมาร์คซิมซามอรอฟแล้วก็อาบัตเอ็มเปดอฟนะครับ สำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านเวลถือว่าเหนือแบบชัดเจนเลยนะฮะและบวกกับผลงานของนัดล่าสุดจากทุกรายการนะฮะพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับซึ่งทางฝั่งทีมงานคาซัคสถานนะผลงานถือว่าเละเป็นขี้เลยนะครับผมและถ้าเรามาย้อนดู ยี่สิบ นัดหลังสุดของคาซัคสถานนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ ห้า ครั้งเองนะฮะและแถมเวลาพวกเขาเจอคู่แข่งที่ภาษีห่างกันแบบนี้นะครับมักจะโดนถล่มตลอดเลยนะฮะโดยการโดนยิงขั้นต่ำที่ สอง ลูกทุกเกมเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อไปในหน้าของเวลนะครับที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ต่อมาในคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นด้านของสาธารณรัฐเช็กเปิดบ้านกับหมู่เกาะแฟโรในเวลาตีสองสี่สิบห้าโดยแฮนดิแคปแรกจะเป็นด้านของเช็คนะฮะต่อที่สองลูกครึ่งแล้วก็ราคาสองครับไหลเข้าไปอีกหนึ่งกิ๊กที่ สองจุดเจ็ดห้า ส่วนกำแพงสูงต่ำที่ สามจุดสองห้า ถึง สามเมตรครึ่งนะครับ สำหรับคู่นี้จะเป็นการเจอกันในกลุ่ม L นะฮะ โดย Head to Head แปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง สาม ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของเช็คนะฮะที่สามารถเหมาชนะไป สาม นัดรวด โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะฮะ เช็คเปิดบ้านชนะหมู่เกาะแฟโรไปได้ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเช็คนะครับผมพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง สี่ ครั้งเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมนะฮะเสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกม และแถม สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเข้าวินไปได้ถึง สาม ครั้งวัดวาไปอีก สาม ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก หก ครั้ง โดยนัดล่าสุดของเช็คนะครับก็สามารถเปิดบ้านชนะจอร์เจียไปได้นะฮะที่ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของหมู่เกาะแฟโรนะครับผมผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปอีก ห้า ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่หนึ่งลูกต่อเกมนะครับเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกม สิบ เกมวันนี้เข้าวินไปได้ถึง ห้า ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก สาม ครั้ง โดยนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของมาซิโดเนียนะฮะที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเช็คนะครับผมพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สี่ ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับจาก ห้า นัดล่าสุด โดยจะมีชนะทางด้านของมาซิโดเนียที่ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ตุรกีที่ สองหนึ่ง นะครับนัดต่อมาก็สามารถชนะยูเครนที่ สามสอง ชนะแอลเบเนียอีก สองศูนย์ แล้วก็ชนะจอร์เจียได้ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งทีมงานหมู่เกาะแฟโรนะครับผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยจะมีแพ้เอสโตเนียที่ สี่หนึ่ง แล้วก็แพ้ลัตเวียที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับลัตเวียอีกครั้งนะฮะในศึกของยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนนัดต่อมานะฮะก็สามารถบุกไปชนะทางด้านของแอลเบเนียนะฮะที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับทางด้านของมาซิโดเนียที่ หนึ่งศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านเช็คนะครับผมนัดนี้พวกเขาจะไม่มีชื่อทางด้านของมาเตยูราเซกมาเตไรเนสลูคัสคาวาสแล้วก็มาตินวิกติกนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะมีชื่อทางด้านของโตมัสชอรี่พาทิกชิกราคาฟเซอร์นี่อเล็กคาวแล้วก็โตมาสูเซกนะฮะส่วนทางฝั่งทีมแมงโมกอแฟโรนะครับผมตัวความหวังในวันนี้นะฮะก็จะมีชื่อทางด้านของไมฮาร์ดโอเซนฮารูฮานสันฮานุสโซเลนเซนแล้วก็กุนน่าวัดนามานะครับ ซึ่งภาพรวมของคู่นี้นะทางฝั่งของเช็คถือว่าดูดีกว่าอีกแล้วนะครับแต่แถมผลงานสามนัดล่าสุดนะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปได้สามนัดรวดเลยนะครับแล้วก็สามารถทำประตูได้ถึงเจ็ดประตูเลยนะฮะส่วนทางฝั่งของหมู่เกาะแฟโรนะครับผมภาษีของพวกเขาถือว่าดูแบบห่างไกลกันเลยนะครับแถมฟอร์มเก้านัดล่าสุดวันนี้นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะฮะว่าโจทย์ที่เปิดมาให้ในวันนี้อาจจะดูสูงเกินไปนิดนึงนะครับและถ้าเรามาดูผลงานทางด้านของเช็คนะครับส่วนมากมักจะชนะแบบเบียดชนะเกือบตลอดเลยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอรอมาหน้าของหมู่เกาะแฟโรนะฮะที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ต่อมาในคู่ที่สามนะฮะก็จะเป็นหน้าของลิกแดนสไตน์นะครับเปิดบ้านสำหรับมาซิโดเนียเหนือนะครับในเวลาสามทุ่มตรงนะครับโดยให้ในแคปแรกจะเปิดให้หน้าของมาซิโดเนียนะฮะต่อที่ สองจุดสองห้า นะครับแล้วก็ราคาสองไหลลงไปอีกหนึ่งกิกอยู่ที่สองลูกส่วนกำแพงสูงต่ำที่ สองจุดเจ็ดห้า ถึง สาม เมตรเลยนะครับ สำหรับคู่นี้จะเป็นการเจอกันของกลุ่ม J นะฮะส่วน Head to Head แปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึงสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งของนอร์ทมาซิโดเนียนะที่สามารถเหมาชนะไปสี่นัดรวดเลยนะครับโดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอร์ทมาซิโดเนียสามารถบุกไปถล่มได้ถึง สี่ศูนย์ เลยนะฮะ ซึ่งผลงานสิบนัดของเจ้าบ้านลิกแดนสไตน์นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะฮะเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ ศูนย์จุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมนะครับแถมสิบเกมวันนี้เข้าวินมาได้เพียงแค่สามครั้งวัดวาปีหนึ่งครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสามครั้งโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะครับก็เปิดบ้านแพ้ซานมาริโนไปที่ สามหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของนอร์ทมาซิโดเนียนะฮะผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้ถึงห้าครั้งเสมอสองแล้วแพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมนะครับสิบเกมวันนี้พวกเขาเข้าวินมาได้ถึงสี่ครั้งวัดวาไปอีกสองครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสามครั้งโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะครับก็เปิดบ้านชนะทางด้านของหมู่เกาะแฟโรที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านลิกแดนสไตน์นะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะฮะเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งโดยจะมีแพ้โปรตุเกสที่ สองศูนย์ แล้วก็แพ้กับลักเซมเบิร์กที่ หนึ่งศูนย์ นัดต่อมาก็สามารถชนะจีนฮ่องกงไปได้นะครับที่ หนึ่งศูนย์ เสมอยิบรอลตาไปอีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้ซานมาริโนไปอีก สามหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของนอร์ทมาซิโดเนียนะครับผมผลงานห้านัดล่าสุดที่นอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสองครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยจะมีแพ้โครเอเชียที่ สามศูนย์ แล้วก็แพ้เช็กไปอีก สองหนึ่ง นัดต่อมาก็เสมอกับหมู่เกาะแฟโรที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของลัตเวียที่ สามศูนย์ ชนะอาร์เมเนียที่ สองศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวฝั่งเจ้าบ้านลิกแดนสไตน์นะครับผมนัดนี้จะไม่มีชื่อด้านของจัสตินออนสเปลโนอาฟรอมเบลลิเวโอไมเยอร์มาเซลบูเชลแล้วก็เลียมคานนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะก็จะมีชื่อด้านของเฟอร์ฮาฟซากรัมแล้วก็เดนิสซาลาโนวิชนะครับส่วนทางด้านของนอร์ทมาซิโดเนียนะฮะตัวชูโรงของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อด้านของเอนิสบาร์ดี้เอลิฟเอลมาสแล้วก็โบยามิคอฟสกี้นะครับสำหรับคู่นี้ก็เป็นหนึ่งคู่นะที่เกรดบอลหาแบบชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวเราฟังที่มานอร์ทมาซิโดเนียนะฮะผลงานห้านัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไปได้ห้านัดรวดเลยนะครับและแถมพวกเขาก็สามารถทำประตูไปได้ถึงเก้าประตูเลยนะครับไม่เสียสักลูกเลยนะฮะซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านลิกแดนสไตน์นะครับผมสองนัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้ก็แพ้ไปสองนัดรวดแถมพวกเขาโดนยิงไปถึงห้าประตูเลยนะครับแล้วบอก head to head นะครับตั้งแต่ปี สองพันสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะทางฝั่งลิกแดนสไตน์ไม่สามารถชนะนอร์ทมาซิโดเนียได้เลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอต่อมาในด้านของนอร์ทมาซิโดเนียนะฮะที่สองลูกนะครับ ต่อมาในคู่ที่สี่นะครับก็จะเป็นหน้าของมอนโตวาเปิดบ้านกับนอร์เวย์ในเวลาเที่ยงคืนตรง โดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของนอร์เวย์นะฮะต่อที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ราคาสองไหลลงไปหนึ่งกิ๊กอยู่ที่ หนึ่ง ลูกครึ่ง ส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งถึง สองจุดเจ็ดห้า นะครับ สำหรับคู่นี้จะเป็นการเจอกันของกลุ่ม I นะฮะ และแถม Head to Head นัดล่าสุดที่พบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อปี สองพันสิบสี่ เลยนะฮะ โดยจะเป็นทางฝั่งนอร์เวย์ที่เปิดบ้านชนะมอนโตโนวาไปได้ สองหนึ่ง ซึ่งผลงานสิบนัดของเจ้าบ้านมอนโตโนวานะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง หก ครั้งเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง โดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม เสียประตูที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมนะครับ แถม สิบ เกมวันนี้เข้าวินไปได้ถึง ห้า ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงอีก สอง ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็เพิ่งบุกไปเสมอกับทางด้านของยิบรอต้ามานะครับที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางด้านทีมงานนอร์เวย์นะครับผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้ถึง ห้า ครั้ง เสมอ สอง แล้วแพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมนะครับ แถม สิบ เกมวันนี้พวกเขาเข้าวินไปได้ถึง ห้า ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปถึง แปด ครั้งเลยนะครับ นัดล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มทางด้านของคาซัคสถานไปที่ ห้าศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านมอนโตโนวานะฮะ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้ถึง สี่ ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีชนะทางด้านของไซปรัสนะครับที่ สามสอง แล้วก็แพ้กับยูเครนไปที่ สี่ศูนย์ นัดต่อมาก็สามารถชนะทางด้านของมอนตาที่ สองศูนย์ ชนะซานมาริโนอีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของอันดอร่าไปอีก สองศูนย์ นะครับ ส่วนทางฝั่งนอร์เวย์นะฮะผลงานนอกบ้าน ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะครับ ชนะไปได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง โดยจะมีเสมอสกอตแลนด์ที่ สามสาม แล้วก็แพ้เดนมาร์กไปอีก สามหนึ่ง นัดต่อมาก็เสมอกับคาซัคสถานที่ ศูนย์ศูนย์ แพ้ออสเตรเลียไปอีก ห้าหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของสโลวีเนียที่ สี่หนึ่ง เลยนะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านมอนโตโนวานะครับ ตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะฮะ ก็จะมีชื่อทางด้านของไฮโคมานอฟ นิซิต้ามอตปาน โยนิโคเลสคู แล้วก็โวกิโลปอสโตลาคีนะครับ ส่วนทางฝั่งนอร์เวย์เองนะฮะ นี้ก็จะไม่มีชื่อทางด้านของยอร์เกนสตาร์ลาเซนนะครับ ก็มอร์เทนทอสบี้ และตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของมาตินโอเดนกานะครับ เยนเฮาเก้ อเล็กซานเดอร์เซอร์ลอส ก็เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ สำหรับทางฝั่งเจ้าบ้านมอนโตโนวางานนี้ถือว่าเจอของแข็งอยู่เหมือนกันนะฮะโดยทางฝั่งที่แม่นอร์เวย์นะฮะตัวตึงถือว่ามีเยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาเทียบผลงานกันแล้วนะครับถือว่าค่อนข้างจะสูสีพอสมควรเลยนะครับ โดยทางฝั่งของเจ้าบ้านมอนโตโนวานะฮะห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้ง แล้วก็เสมอไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับ ซึ่งทางฝั่งนอร์เวย์นะครับห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง สี่ ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง และบอก head to head ที่พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งนอร์เวย์นะครับที่สามารถชนะมาได้ตลอดเลยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอตอบในหน้าของนอร์เวย์นะครับที่ หนึ่ง ลูกครึ่งนะครับ เรามาต่อคู่ที่ห้าเลยนะครับ โดยจะเป็นหน้าของมอนเตเนโกรเปิดบ้านกับยิบรอต้าในเวลาเที่ยงคืนตรง โดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของมอนเตเนโกรนะครับต่อที่ สองจุดเจ็ดห้า ก็ราคา สองนะฮะไหลลงไปอีกหนึ่งกิ๊กนะครับอยู่ที่ สอง ลูกครึ่ง ส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่ สามเมตรยี่สิบห้าถึงสามเมตรครึ่งเลยนะครับ สำหรับคู่นี้จะเป็นการเจอกันของกลุ่ม L นะฮะแถม Head to Head ของคู่นี้นะพวกเขาเจอเพียงแค่สองครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของมอนเตเนโกรที่สามารถเหมาชนะไปสองนัดรวดเลยนะครับโดยนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะทางฝั่งของมอนเตเนโกรก็สามารถบุกไปถล่มได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์เลยนะฮะเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ซึ่งผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านมอนเตเนโกรนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สามครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก เจ็ด ครั้ง ก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะครับผม โดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกม แถม สิบ เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง สี่ ครั้งเลยนะครับ วัดวาไปอีก หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก สาม ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะก็เพิ่งเปิดบ้านชนะตุรกีไปนะครับที่ สามหนึ่ง ส่วนทางฝั่งทีมอย่างยิบรอต้านะครับผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้ง เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกม เสียประตูที่ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมนะครับ แถม สิบ เกมวันนี้เข้าวินไปได้ถึง หก ครั้งวัดวาไปอีก สอง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก สอง ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะครับก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับทางด้านของมอนโตโนวาไปในทางที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านมอนเตเนโกรนะครับ โดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีชนะทางด้านของนอร์ทมาซิโดเนียนะฮะที่ หนึ่งศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับจอร์เจียที่ สามหนึ่ง แพ้เวลไปอีก สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ไอร์แลนด์ไปอีก สองศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดที่ได้ในบ้านก็สามารถเปิดบ้านชนะตุรกีไปได้นะครับที่ สามหนึ่ง เรามาดูทางด้านของยิบรอต้าก่อนนะครับ ผลงานห้านัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถยันเสมอไปได้เพียงแค่สองครั้ง แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีแพ้เวลนะฮะที่ สี่ศูนย์ แล้วก็แพ้ฝรั่งเศสไปอีก สิบสี่ประตูต่อศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับลิทัวเนีย หนึ่งศูนย์ เสมอลิกแนสไตน์ไปอีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอกับซานมาริโนไปอีก หนึ่งหนึ่ง ความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฝั่งเจ้าบ้านมอนเตเนโกรนะฮะ นัดนี้พวกเขาก็จะไม่มีชื่อทางด้านของมิลูตินออสมายิส แล้วก็วาซิเลเยอาสกิสนะครับ ส่วนทางด้านของสเตฟานซาวิชนะฮะ ก็ไม่มีชื่อในครั้งนี้อีกด้วยนะครับ ทางด้านตัวชูโรงของพวกเขาก็จะมีชื่อทางด้านของสเตฟานโยเวดิส สเตฟานมูโกซาวลาดิเมียร์โยโววิส มาโกยานโควิส ก็อดัมมาลูซิสนะครับ ส่วนทางด้านทีมอย่างยิบรอต้านะฮะ ก็จะไม่มีชื่อทางด้านของเกเมตอริยา แล้วก็แจ็คเซอร์เจียนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของทีเจเดบาเลียมวอลเกอร์ อีธานบริโต ลุยเอเนซี่ แล้วก็อีธานจอรี่นะครับ ถึงแม้ว่าฝั่งเจ้าบ้านมอนเตเนโกรนะฮะอาจจะดูเหนือกว่าก็ตามนะครับ แต่ว่า เจ็ด นัดก่อนนัดล่าสุดนะพวกเขาแพ้ไป เจ็ด นัดรวดเลยนะครับและแถมพวกเขาเสียประตูไปถึง สิบสาม ประตูเลยนะฮะยิงขึ้นได้เพียงแค่สองลูกเองนะครับซึ่งทางฝั่งทีมอย่างยิบรอต้านะฮะเจ็ดนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแถม สาม นัดล่าสุดวันนี้ก็ยันเสมอไปได้ สาม นัดรวด ซึ่งส่วนตัวของมองนะว่าโจทย์ที่เปิดมาให้ในวันนี้อาจจะดูสูงเกินไปอยู่บ้างนะครับยังไงสำหรับคนที่บอกขอลองไปหน้ายิบรอต้านะฮะที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ เรามาต่อคู่ที่ หก เลยนะครับ โดยจะเป็นหน้าอิสราเอลเปิดบ้านเจอกับเอสโตเนียในเวลาตีสองสี่สิบห้า โดยแฮนดิแคปแรกนะฮะจะเปิดให้หน้าอิสราเอลนะครับตอนที่ หนึ่งจุดสองห้า แล้วก็ราคาสองไหลเข้าไปอีกหนึ่งกิ๊กนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ลูกครึ่ง ส่วนกำแพงสูงต่ำของพวกเขานะครับอยู่ที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่งนะครับ สำหรับคู่นี้จะเป็นการเจอกันของกลุ่ม ไอ นะฮะแถม head to head ของคู่นี้มีเพียงแค่สองครั้งเองนะครับ โดยนัดล่าสุดที่พบกันก็จะเป็นเมื่อปี สองพันเจ็ด เลยนะครับ อิสราเอลก็สามารถเปิดบ้านชนะเอสโตเนียไปได้ที่ สี่ศูนย์ ส่วนผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอิสราเอลนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก หก ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม เสียประตูที่ สอง ลูกต่อเกมนะครับ แถม สิบ เกมวันนี้เข้าวินไปได้ถึง ห้า ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก เจ็ด ครั้ง โดยนัดล่าสุดนะครับ พวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านชนะเบลเยียมไปนะฮะที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางฝั่งเอสโตเนียนะครับผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งเองนะครับ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก หก ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกม แถม สิบ เกมของพวกเขาก็เข้าวินไปได้ถึง ห้า ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก ห้า ครั้ง โดยนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของสโลวาเกียมานะครับที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนผลงานในบ้านของเจ้าบ้านอิสราเอลนะครับ โดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้ง โดยจะมีแพ้โรมาเนียที่ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้กับไอซ์แลนด์ไปอีก สี่หนึ่งนะครับ นัดต่อมาก็แพ้อิตาลีไปอีก สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ฝรั่งเศสไปอีก สี่หนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็สามารถเปิดบ้านชนะเบลเยียมไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ทางฝั่งเอสโตเนียนะฮะผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ และแถมพวกเขาสามารถยันเสมอไปได้เพียงแค่สองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้ง โดยจะมีแพ้สวิตเซอร์แลนด์ที่ สี่ศูนย์ เสมอลิทัวเนียไปอีก หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาก็แพ้กับสวีเดนไปอีก สามศูนย์ เสมออาเซอร์ไบจานไปอีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้กับสโลวาเกียไปอีก หนึ่งศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยทางฝั่งเจ้าบ้านอิสราเอลนะครับ นัดนี้ก็จะไม่มีชื่อทางด้านของมิเกลวิเตอร์ เดียซาบา แล้วก็โดเลฟฮาซิซ่านะครับ ส่วนทางด้านของออมรีเกลเซอร์ แล้วก็ลอยเลวิโวนะฮะ จะมีชื่อในครั้งนี้นะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของโมฮัมหมัดอาบูฟานีบานอโซโลมอน แล้วก็ดินดาวิดนะครับ ทางด้านทีมอย่างเอสโตเนียนะฮะ นัดนี้พวกเขาจะไม่มีชื่อทางด้านของเซอร์เกย์เยนซอฟเพียงแค่หนึ่งรายนะครับ และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของยอนยาคอฟเลฟแพทริกคริสตันวลาซียินยัฟสกี้แล้วก็อเล็กทัมนะครับสำหรับภาพรวมของคู่นี้นะถือว่าผลงานไม่ห่างกันมากนะฮะแต่ทางฝั่งของเจ้าบ้านอิสราเอลนะฮะนัดนี้จะใช้เป็นสนามกลางของประเทศฮังการีแทนนะครับผมเนื่องจากสถานการณ์สงครามภายในประเทศนะฮะซึ่งส่วนตัวของมองนะครับว่าจุดที่เปิดมาให้ในวันนี้อาจจะดูสูงเกินไปนิดนึงนะฮะสำหรับทางด้านของอิสราเอลนะครับประกอบผลงานของพวกเขานะครับผมก่อนนัดล่าสุดนะฮะย้อนไปห้านัดเลยนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองไปในหน้าของเอสโตเนียนะครับที่หนึ่งลูกครึ่งนะครับ ต่อมาในคู่ที่เจ็ดนะครับจะอยู่ในศึกของลีกวางอังกฤษนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของเล็กแฮมเปิดบ้านเจอกับสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับโดยให้ได้แคปแรกจะเปิดให้ด้านของเล็กแฮมนะฮะต่อที่ปปาตะกมแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรนะครับ โดยปัจจุบันเจ้าบ้านเล็กแฮมนะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่สามแล้วนะครับโดยการที่แข่งไปสามสิบเจ็ดครั้งชนะยี่สิบเอ็ดเสมอแปดแล้วก็แพ้ไปอีกแปดครั้งยิงได้ห้าสิบเอ็ดเสียไปสามสิบเก็บมาได้อีกเจ็ดสิบเอ็ดแต้มส่วนทางด้านของสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่ห้านะครับโดยการได้แข่งไปสามสิบเจ็ดครั้งชนะสิบแปดเสมอสิบเอ็ดแล้วก็แพ้ไปอีกแปดครั้งยิงได้ห้าสิบสามเสียไปสามสิบสี่เก็บมาได้อีกหกสิบห้าแต้ม เฮดเวแปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอไปถึงเก้าครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ที่สามารถชนะไปถึงหกครั้งเล็กแฮมชนะไปอีกสามครั้งล่าสุดที่พบกันนะฮะก็จะเป็นฝั่งสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้เลยครับที่เปิดบ้านชนะไปได้ที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเล็กแฮมนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงหกครั้งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสองโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตูที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมนะครับแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าวินไปได้ถึงหกครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปเพียงแค่สามครั้งเองนะครับนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็สามารถบุกไปชนะทางด้านของวีคอมวันเดอร์มาได้ที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านของสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงหกครั้งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตูที่ ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้พวกเขาเข้าวินไปได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับแล้วก็วัดหวาไปอีกหนึ่งครั้งจบเกมสูงไปเพียงแค่สองครั้งเองนะฮะนัดล่าสุดของพวกเขานะครับก็สามารถบุกไปชนะทางด้านของโบตันวันเดอร์ได้นะครับที่ หนึ่งศูนย์ และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเล็กแฮมนะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีชนะทางด้านของโบตันวันเดอร์เลอร์นะครับที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับเลตันโอเรียนไปอีก สองหนึ่ง นัดต่อมาก็เสมอกับปีเตอร์โบโลไปอีก สองสอง แล้วก็เสมอกับโบตันวันเดอร์เลอร์ไปอีก ศูนย์ศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นในบ้านนะครับก็สามารถเปิดบ้านชนะทางด้านของโรเจอร์แฮมยูไนเต็ดไปได้ที่ หนึ่งศูนย์ เรามาดูทางด้านของสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ก่อนนะครับโดยผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้าน ก็สามารถชนะไปได้ถึง สอง ครั้งเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีเสมอบริสตอลโรเวอร์ที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของวีแกนแอตเลติกไปได้อีก สองศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับแคมบริดจ์ยูไนเต็ดไปอีก สองศูนย์ แล้วก็เสมอกับนอร์ทแฮมป์ตันทาวน์ไปอีก หนึ่งหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็สามารถบุกไปชนะโบตันวันเดอร์นะครับที่ หนึ่งศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยทางฝั่งเจ้าบ้านเล็กแฮมนะครับผม นัดนี้พวกเขาจะไม่มีชื่อทางด้านของคอรัมเบอร์ตัน แอนดรูแคนนอน โอลิเวอร์พาลเมอร์ แล้วก็ลุคโบตันนะครับ ทั้งสี่รายที่ผมกล่าวมายังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับผม ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของซามูเอลสมิธแล้วก็เจโรลิเกตนะครับ ทางด้านทีมอย่างสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะฮะ ก็จะไม่มีชื่อทางด้านของเฟเซอร์ฮอลฟอลเบนฮิลลิฟแมคคอรีเซาท์เทมเฮลแจ็คไดมอนด์แล้วก็นิกพาร์ตเวลนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อด้านของคายวูดตัน สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะฮะทางฝั่งของเจ้าบ้านเล็กแฮมนะครับผม ตอนนี้พวกเขาได้โควต้าเลื่อนขั้นอัตโนมัติแล้วนะครับแถมผลงานสี่นัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง ส่วนทางฝั่งทีมอย่างสต็อกพอร์ตนะฮะก็ถือว่าใช่ย่อยนะครับผมสี่นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้งเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเรามาดู head to head กันแล้วนะครับมักจะเป็นการชนะในบ้านใครบ้านมันซะมากกว่าเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อในหน้าของเล็กแฮมนะฮะที่ปอปาตะกรมนะครับ และแล้วเราก็เดินทางกันมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับผม โดยจะเป็นหน้าของปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดเปิดบ้านกับชาลตันแอตแลนติกนะฮะในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับในแคปแรกจะเปิดห้าหน้าของชาลตันนะฮะต่อที่ปอปาตะกรมแล้วก็กระแพงสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่ง โดยปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านปีเตอร์โบโรนะฮะตอนนี้อยู่ในลำดับที่ สิบแปด เลยนะครับ โดยการที่พอแข่งไป สามสิบหก ครั้งชนะ สิบเอ็ด เสมอ เก้า แล้วก็แพ้ไปอีก สิบหก ครั้ง ยิงได้ ห้าสิบสาม เสียไป หกสิบ เก็บมาได้อีก สี่สิบสอง แต้ม ส่วนทางฝั่งของชาลตันนะฮะตอนนี้อยู่ในลำดับที่ สี่ เลยนะครับ โดยการได้แข่งไป สามสิบเจ็ด ครั้งชนะ สิบเก้า เสมอ เก้า แล้วก็แพ้ไปอีก เก้า ครั้ง ยิงได้ สี่สิบเก้า เสียไป สามสิบสอง เก็บมาได้อีก หกสิบหก แต้ม Head to Head แปด ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง สิบ ครั้งเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นฝั่งปีเตอร์โบโลนะครับที่สามารถชนะไปได้ถึง หก ครั้งเสมอ สาม แล้วก็ชาลตันแอตเลติกชนะไปได้อีก หนึ่ง ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะฮะก็จะเป็นฝั่งชาลตันนะครับที่สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ สองหนึ่ง แล้วก็จะเป็นเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนที่ สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านปีเตอร์โบโลนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สี่ ครั้งเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม แถม สิบ เกมวันนี้พวกเขาเข้าวินไปได้ถึง แปด ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก ห้า ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็เพิ่งบุกไปชนะทางด้านของแคมบริดจ์ยูไนเต็ดมานะครับที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านของชาลตันนะผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าอย่างตึงเลยนะครับ พวกเขาชนะไปได้ถึง เจ็ด ครั้งเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม เสียประตูที่ ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกม แถม สิบ เกมวันนี้เข้าวินไปได้ถึง เก้า ครั้งเลยนะครับวัดวาไปอีก หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปถึง ห้า ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะครับก็เปิดบ้านชนะทางด้านของวิแกนแอตเลติกไปที่ สองหนึ่ง ส่วนผลงานของเจ้าบ้านปีเตอร์โบโลนะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ถือว่าตึงเปี้ยเลยนะฮะชนะไปได้ถึงสามครั้งแล้วก็เสมอไปอีกสองครั้งโดยจะมีเสมอกับเอ็กเซเดอร์ที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของวิกแกนไปได้อีก หนึ่งศูนย์ นัดต่อมาก็สามารถชนะเซลแนมไปได้อีก สามสอง นะครับแล้วก็ชนะทางด้านของชูบิลลี่อีก สามหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับก็เปิดบ้านเสมอวีคอมวันเดอร์ไปที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของชาวใต้แอตแลนติกนะครับผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสองครั้งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีเสมอกับแบ็กพูลที่ สองสอง นัดต่อมาก็แพ้กับเบอร์มิงแฮมไปอีก หนึ่งศูนย์ ชนะเลตันโอเรียนอีก สองหนึ่ง เสมอสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ไปอีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของคาวเลทาวไปอีก หนึ่งศูนย์ นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยทางฝั่งเจ้าบ้านปีเตอร์โบโรนะครับผมไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบมาเพิ่มเติมส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะก็จะมีชื่อหน้าของแซมฮิลอาร์ชี่คอรินควาเมโปโกแล้วก็มาลิกมาเตอร์ซินนะครับส่วนทางด้านของชาวใต้แอตแลนติกนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับตัวชูโรงของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าของลุคเบอร์รี่เกรกโดเชอร์ตี้คอนเนอร์คอนเวอร์ตี้แล้วก็ไทลีนแคมเบลนะครับ สำหรับคู่นี้ถือว่าผลงานตึงมือกันทั้งคู่เลยนะฮะโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านปีเตอร์โบโลนะครับผมเจ็ดนัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะฮะส่วนทางฝั่งของชาวต้านะครับหกนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับแต่ทางฝั่งของเจ้าบ้านปีเตอร์โบโลนะครับผลงานในบ้านถือว่าตึงมือมากๆเลยนะฮะเจ็ดนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านวันนี้พวกเขายังไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอไปอีกสามครั้งซึ่งทางฝั่งชาวต้านะครับผลงานนอกบ้านถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เลยนะครับค่อนข้างที่จะขาดความสม่ำเสมอไปพอสมควรเลยนะฮะและบวกกับ head to head ที่พบกันนะฮะก็จะเป็นฝั่งของปีเตอร์โบโลที่มักจะทำได้ดีกว่าตลอดเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองไม้หน้าของปีเตอร์โบโลนะครับที่ปปตากรมนะครับ และเป็นยังไงบ้างผมแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะครับและถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะครับอย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็สำหรับข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับผมส่วนแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างที่คู่แรกผมต่อไปในด้านของเวลนะฮะที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า และคู่ที่สองรองโมเกาะเฟโรไปนะครับที่ สองจุดเจ็ดห้า เลยนะฮะส่วนคู่ที่สามตอนนอร์ทมาซิโดเนียไปที่สองลูกแล้วก็ทางด้านของคู่ที่สี่นะครับผมต่อนอร์เวย์ที่หนึ่งลูกครึ่งส่วนคู่ที่ห้ารองยิบรอต้าไปนะฮะที่ สองจุดเจ็ดห้าและคู่ที่หกรองเอสโตเนียไปที่หนึ่งลูกครึ่งส่วนคู่ที่เจ็ดนะผมต่อได้แข่งไปที่ปอปาและคู่สุดท้ายคู่ที่แปดผมลองไปในหน้าของปีเตอร์โบโลนะครับที่ปอปาตะกลม แล้วก็ก่อนที่ปิดคลิปกันไปนะครับผมฝากทุกท่านอีกอย่างหนึ่งนะฮะผมฝากห้องอาหารของผมด้วยนะครับในห้องอาหารของเรานะฮะมีอาหารจานเด็ดพร้อมเสิร์ฟนะครับในแอปตัว L สีเขียว ซี เค ห้าห้าห้า หรือว่า ซี เค ตองห้านะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงไปข้างล่างนิดเดียวก็เจอเลยนะฮะผมก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะฮะยังไงสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ